เบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับผมเบนซ์ก็คือเบนซ์ครับ คันนี้คือ Mercedes Benz /8 นะครับ W115 นะครับ รูปทรงสีสันคลาสสิกเชียว ล้อกระทะดำสีออกเทาเข้มๆ แม่ดูแล้วมันกำกวมระหว่างรถคลาสสิกกับรถ <laughs> แนวทำสีเป็นแนววัยรุ่นเลยนะทรงนะครับ เปิดราคามาไม่เลวเลยนะครับ 150,000 บาท 150,000 บาท body นี้คลาสสิกเขาเก็บกันแล้วนะ โอ้ ตาตั้งนะครับ กระจกมีหูช้างนะ นี่เอกลักษณ์ของรถ โอ้โห เฮ้ย ภายในดีกว่าที่คิดเยอะเลยว่ะ คันนี้ทีเด็ดครับ เปลี่ยนเครื่องเป็น 300D ถ้ารหัส 300D มันคือเครื่องดีเซลนะครับนะ คือผมคิดว่าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็ 300 ดีเซลตัวนี้ก็ โอ้โห ประหยัดเอาเรื่องเลยแหละนะฮะ โอ้ คันนี้ดูแลรักษาสภาพได้ดีนะ โอ้ ทำออกมาดูดีทีเดียวเชียว มีรสนิยมที่ดีเลย นี่เครื่อง 300D นะครับ อ๋อ ล้อเดิมมีฝาให้อยู่ มีฝาให้อยู่มาแนวคลาสสิกนะฮะ ไปเก็บไปทำความสะอาดนิดหน่อยนี่ยังหล่ออยู่เลยนะครับ หล่อมากซะด้วยนะฮะ จะมาแนวซิ่งก็ยังได้นะเนี่ย ลงแม็กดำหน่อยนะ ตามรูปเขาเนี่ยนะ โอ้โห เนี่ย ทรงดีทีเดียวครับ สนใจติดต่อไปครับ ขอให้โชคดี